สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้ร้านอนุรักษ์พระเครื่องมีพระมาแบ่งปันครับ สนใจโทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า หรือทัก ไอ ดี line ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า ทางร้านมีบริการเก็บปลายทางนะครับ ทางร้านเราส่งฟรีทุกรายการนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ไม่ว่าโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาด อี พี ต่อๆไปครับ วันนี้ผมมีพระมาแบ่งปันนะพี่จำนวนไม่เยอะนะพี่จำนวนไม่เยอะนะครับ วันนี้มาเย็นเลยนะครับพี่ เพื่อพอดีไปธุระมาพี่เลยได้มาแค่นี้เองนะครับพี่ เดี๋ยวเรามาชมองค์แรกเลยนะครับพี่ ดูนะครับ ดูนะครับ องค์แรกเป็นเขาเขียนว่าที่บัตรท้าวเวสสุวรรณนะพี่ หรือว่ายักษ์วัดละมุดนะพี่ดูนะครับ พร้อมใบรับรองเลยนะครับ ดูนะครับเขาเนี่ยพี่เขาให้ผมมาแบบนี้พี่ดูครับ ดูครับ สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังพี่จะเขียนอย่างนี้พี่สมาคม ผู้นิยมพระ เครื่องพระบูชาไทยนะพี่ ดูครับ เอาไป เท่าไหร่ดี เอาไปแปดร้อยพอนะครับ องค์นี้มีจานด้วยนะพี่ มีจานด้วยครับ สวยเดิมมากพี่เก่าถึงยุคแน่นอนครับพี่เก่าถึงยุคเลยนะครับ ดูครับ แปดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาเป็นหลวงพ่อโสธรนะครับ ปีอ่าสองสี่หกศูนย์นะครับ เป็นหลวงพ่อโสธรปีสองสี่หกศูนย์นะครับ ดูพี่สวยเดิมแบบนี้พี่เก่าๆแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับ รายการนี้เอาไปในราคา เจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรปีสองสี่หกศูนย์นะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญ หลวงพ่อมุ้ยนะครับ วัดดอนไร่ปีหนึ่งสองนะครับ ดูนะครับ เป็นหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ปีหนึ่งสองที่พี่ดูครับ ข้างหูจะมีเสมือนเส้นวงเดือนครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับพี่ เห็นไหม เหมือนมีวงเดือนวิ่งนะครับ ดูครับ เอาไปหกร้อยบาทนะครับ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อมุ้ยนะครับ ปีหนึ่งสอง รายการต่อมาครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเชยนะครับ ดูครับ สวยเดิมแบบนี้เลยพี่ สวยเดิมแบบนี้ครับ ข้างหลังเหมือนมีพระยศอะไรแบบนี้นะพี่พศเก้าห้านะครับ สองสี่เก้าห้านะครับ ดูนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเชยนะครับ อือหือเก่าๆเลยนะพี่ดูครับ เนื้อแบบเก่าย่นเลยนะพี่ เนื้อแบบเก่าย่นเลยนะครับ เอาไปหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาครับ รายการนี้จะเป็นอ่า เหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับ เหรียญมนดกนะพี่ของหลวงพ่อพรหมนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับ ดูครับเส้นคมๆเลยนะครับ ดูครับรายการนี้เอาไปในราคาเจ็ดร้อยบาทครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญเลื่อนปีศูนย์แปดนะครับเป็นเหรียญเลื่อนปีศูนย์แปดครับดูนะครับ เส้นกล้ามเป็นมัดๆเลยนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ ดูครับหน้าตาคมชัดเลยนะครับ ดูครับสวยเดิมแบบนี้เลยพี่เอาไปเจ็ดร้อยบาทครับเป็นเหรียญเลื่อนปีศูนย์แปดนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นเหรียญอ่าหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ดูครับปีสองสี่หกหกนะครับดูครับ สวยเดิมพี่เนื้อทองแดงเก่าๆเลยครับเป็นเหรียญหูเชื่อมนะพี่ขอบกระบอกนะครับ ดูครับเป็นเหรียญขอบกระบอกนะครับหูเชื่อมด้วยนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยพี่สวยเดิมแบบนี้เลยครับเอาไปแปดร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าเหมือนพระยอดธงนะพี่ ดูนะพี่วัดอะไรนะวัดเขา อะไรนะ วัดเขาสุกิมอะไรเนี่ยพี่ ดูนะพี่จะเป็นเหมือนเนื้อบุกเงินนะพี่คล้ายๆเนื้อบุกเงินนะครับ ดูครับ สวยเดิมมากเลยนะครับ ดูนะผมลืมชื่อวัดนะพี่เป็น เก่ามากพี่เป็นพระยอดธงนะครับเนื้อบุกเงินนะครับ นี่พี่อ๋อนี่ไงใช่เลยพี่ ดูครับรุ่นพิเศษนะครับ ดูนะครับเก่ากึกนะพี่เก่ากึกเป็นพระยอดธงนะครับ เอาไปในราคา หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะครับรายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นอ่า เหรียญ หลวงพ่อจุ๋ยนะครับพศ สองสี่ หกห้านะครับพศสองสี่หกห้านะครับ ดูครับสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับดูครับ สวยๆเก่าๆเลยครับดูครับ ดูครับ เป็นเหรียญขอบกระบอกไม่มีขอบกระบอกหูเชื่อมนะครับ สวยเดิมแบบนี้นะครับเอาไปแปดร้อยบาทนะครับรายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นอ่า อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทองสุขนะพี่ดูนะครับสวยเดิมพี่ดูนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวพี่ด้านล่างจะอุดผงเลยพี่อุดผงขาวๆน้ำตาลอะไรแบบนี้นะพี่ ดูนะครับสวยเดิมแบบนี้เลยครับดูครับ เนื้อหาก็เก่าแบบนี้เลยพี่เอาไป อ่า หกร้อยบาทนะพี่เอาไปหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาครับรายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญ หลวงพ่อโตนะครับ วัดพนัญเชิงนะครับ นะเป็นเหรียญหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะพี่พอดีเมื่อกี้มือผมเหือออกนะครับ ดูครับสวยเดิมแบบนี้พี่เก่าๆเลยนะครับ ดูครับ สวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับ เอาไปหกร้อยบาทนะครับเป็นหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงกรุงเก่านะครับ รายการต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียนะครับ เป็นเหรียญมังกรคู่นะพี่โอ้โห สวยแชมป์พี่เหรียญนี้สวยแชมป์เลยนะ ดูนะครับ สวยจัดเลยนะพี่ ดูนะครับ ดูนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียนะครับ เหรียญมังกรคู่นะพี่ดูนะครับสวยเดิมแบบนี้เลยครับ สวยเดิมคมชัดนะครับรายการนี้เอาไปในราคา เจ็ดร้อยบาทนะครับรายการต่อมาครับรายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญ เอ่อหลวงพ่ออีนะครับหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับ ดูนะพี่สวยเดิมมากเลยนะครับดูครับเป็นเหรียญขอบกระบอกหูเชื่อมนะครับ เดี๋ยวตีกล้องให้ชมนะครับ ดูนะครับ ร้อนมากพี่พอดีมือออกเลยนะพี่ <laughs> ดูนะครับสวยเดิมคมชัดมากพี่ดูนะครับพศสองสี่เจ็ดสามนะครับดูนะครับเลขสองกับเลขสี่จะมีขีดเห็นไหมครับ ดูครับที่ทอทหารก็จะมีขีดเห็นไหมครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูครับ หน้าตาคมชัดนะครับต่อเต่าก็จะมีขีดนะครับ ดูนะครับ เป็นเหรียญขอบกระบอกนะพี่ขอบกระบอกนะครับ หูเชื่อมนะพี่หูเชื่อมเอาไปแปดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาครับเป็นนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อบ่ายนะครับวัดช่องลมนะครับ เป็นเหรียญหูเชื่อมแบบนี้เลยนะครับ ดูครับ ดูครับเป็นเหรียญหลวงพ่อบ่ายนะครับวัดช่องลมพศสองสี่หกหนึ่งนะครับ ดูครับ สวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยนะครับเอาไปในราคาเจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาครับเป็นหลวงพ่อทวดนะครับปีสองพันห้าร้อยนะครับเป็นเหรียญหัวโตนะครับเป็นเนื้ออ่ากระไหลทองนะพี่ดูครับ ดูครับสวยเดิมเก่ากึกเลยครับสวยเดิมเก่ากึกเลยนะครับ รายการนี้ไปในราคา อ่า เจ็ดร้อยแล้วกันพี่เจ็ดร้อยนะครับรายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นอ่า เหรียญหลวงพ่อพวงนะครับวัดหนองกระโดนนะพี่ดูครับ สวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยครับดูครับ เป็นเหรียญขอบกระบอกนะพี่เหรียญขอบเอ้ยไม่ใช่ขอบกระบอกขอบเลื่อยนะพี่ขอโทษทีนะครับเป็นเหรียญขอบเลื่อยนะครับ ดูครับ สวยเดิมพี่อันนี้เป็นรอยนิ้วผมนะพี่เหือออกนิ้วนะครับดูครับสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ เอาไปในราคาเจ็ดร้อยบาทนะครับ เจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้จะเป็นอ่า อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับพศ สองสี่ แปดสี่นะครับพศสองสี่แปดสี่นะครับ ตัวหนังสือคมชัดมากเลยครับ ดูครับหน้าตาคมชัดเลยครับ ดูครับ เนื้อหาเก่ามากเลยเป็นเหรียญขอบกระบอกนะครับ หูเชื่อมนะพี่สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ ดูครับ เหรียญนี้เอาไปแปดร้อยบาทนะครับกระไหล่เก่าๆแห้งๆเลยนะครับ รายการต่อมาครับ รายการนี้จะเป็นอ่า เหรียญหลวงพ่อเกิดนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกิดนะครับ ดูครับวัดสะพานนะครับ ดูพี่รอลิงเอ้ยรอเรือพี่จะเป็นรอยยุบแล้วมีครึ่งวงกลมที่รอเรือนะครับ ดูครับ สวยเดิมคมชัดนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ สวยเดิมแบบนี้ครับ เอาไปในราคา หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้จะเป็นอ่า เหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านเลยนะครับ ดูนะครับ ตอกโค้ดชัดเจนเลยนะครับ สวยเดิมคมชัดเลยพี่ดูนะครับพศสองห้าหนึ่งศูนย์นะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกครับ จะมีขีดที่เลขศูนย์เห็นไหมพี่ เห็นไหมครับ ดูครับ จะมีขีดเห็นไหมพี่เห็นไหมครับ จะมีขีดข้างเลขศูนย์ด้านมุมนะครับ สวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยพี่ดูครับ เส้นขีดเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ตัวตัดนะพี่ตัวตัด รายการนี้เอาไป เจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาท รายการต่อมานะครับ รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงปู่ไข่นะครับ รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ ดูครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านเลยครับ ดูครับ สวยเดิมคมชัดแบบนี้นะพี่ดูครับ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับ ด้านหลังมีจานด้วยนะพี่ดูครับ ดูครับ เอ๊ะเป็นเนื้อกระไหล่ทองนะพี่ ด้านหลังมันมีกระไหล่ทองนะพี่ดูครับ ดูครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยนะครับ ดูครับ ดูครับ ด้านหลังกระไหล่มันขึ้นเลยนะพี่ดูนะครับ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาครับ เป็นพระปิดตานะครับ อันนี้เขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อเดิมนะพี่ ผมก็ไม่แน่ใจนะพี่ดูนะครับ เจ้าของบอกหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นพระปิดตานะครับ หลวงปู่สุขหลวงปู่เดิมเนี่ย <laughs> ดูนะครับ มีจานแบบนี้เลยนะครับ ผมดู จานเหมือนปู่สุขเหมือนกันนะพี่ แต่ไม่รู้พี่มันไม่ชัดนะพี่ หรือหลวงพ่อเดิมก็ได้นะพี่ เอาไปห้าร้อยพอนะพี่ปิดตาองค์นี้เอาไปห้าร้อยนะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้จะเป็นเหรียญอ่าหลวงพ่อเดิมนะครับ ปีสองสี่แปดสองนะครับ ดูนะครับ หน้าตาคมชัดเลยนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมเลยพี่สวยเดิมพี่ดูครับเป็นเหรียญขอบกระบอกนะครับ ดูครับบล็อกดอกจันแตกนะพี่บล็อกดอกจันแตกนะครับสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ ดูครับ เอาไปในราคาเจ็ดร้อยบาทนะครับรายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นอ่า อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับเป็นเหรียญบาทน้ำมนต์นะครับต่อกรรมการด้วยนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมคมชัดเลยนะครับ ดูครับ เอาไป เจ็ดร้อยบาทนะครับเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับสวยเดิมแบบนี้เลยครับเป็นเหรียญบาทน้ำมนต์หลวงปู่ทิมนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญหลวงพ่อพรหมรุ่นแรกนะครับรายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมรุ่นแรกเนื้อกระไหลทองเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมคมชัดแบบนี้พี่เอาไปในราคา เอ่อเจ็ดร้อยครับเจ็ดร้อยนะครับรายการต่อมาครับรายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญ หลวงพ่อคงวัดไอ้หลวงพ่อจงนะครับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ ดูครับสวยเดิมแบบนี้พี่เป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะครับ นะครับจะมีเส้นขนแมววิ่งเต็มพื้นเหรียญเลยนะครับ ดูครับ ดูครับสวยเดิมแบบนี้เลยพี่เอาไปในราคาเจ็ดร้อยบาทนะครับรายการต่อมาครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับดูนะครับ มีจานด้วยพี่มีจานด้วยนะครับ ดูครับสวยเดิมแบบนี้พี่เอาไปห้าร้อยครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นอ่า หลวงปู่รอดนะครับเป็นพระอุปชารอดนะพี่ดูนะครับ ดูครับสวยเดิมคมชัดเลยนะพี่ เก่ากึกเลยพี่เก่ากึกเลยครับ ครับสวยเดิมแบบนี้นะครับเอาไปในราคา เอาไปหกร้อยพอนะพี่หกร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า เป็นรูปหล่อนะพี่รูปหล่ออาจารย์ฟั่นนะครับ ดูครับ เป็นรูปหล่ออาจารย์ฟั่นปีหนึ่งกว่านะครับดูครับมีอุด ตูดนะพี่โอ้มีกิ่งด้วยครับ เขย่าแล้วมีกิ่งด้วยครับดูครับ สวยเดิมแบบนี้พี่สวยเดิมแบบนี้เลยครับ น่าจะปีหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะพี่อาจารย์ฟั่นรุ่นนี้นะครับเอาไปหกร้อยบาทนะครับ ตามมาด้วยเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกของอาจารย์ฟั่นนะครับดูครับ หน้าตาสวยเดิมคมชัดเลยครับ ดูนะครับ ดูครับสวยเดิมจะมีเลขสองหนึ่งเก้าอยู่งี้ด้วยนะครับ ดูครับ ดูนะครับสวยเดิมแบบนี้พี่เอาไปในราคาแปดร้อยบาทนะครับดูนะครับหน้าตาสวยคมชัดเลยนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นอ่า เหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับดูที่ดูเส้นนะครับ เห็นไหมครับ หน้าตาคมชัดเลยพี่ดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับปศสองห้าหนึ่งหนึ่งนะครับเป็นเหรียญรุ่นสองเลยนะครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญรุ่นสองของหลวงปู่โต๊ะนะครับเอาไปเจ็ดร้อยนะครับรายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญ พระอาจารย์ทองนะครับพระอาจารย์ทองหรือหลวงพ่อทองวัดลาดโยธานะครับวัดลาดโยธานะครับ ดูนะครับสวยเดิมเลยนะครับ ดูนะครับสวยเดิมแบบนี้เลยพี่เอาไปในราคาเจ็ดร้อยบาทนะครับรายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญหลวงพ่อสดนะพี่หลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ ดูครับสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับพี่ดูครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับปีสองพันห้าร้อยนะครับดูครับ ดูเส้นของแมววิ่งเต็มเลยนะพี่ปีสองพันห้าร้อยนะครับ ดูนะครับเส้นของแมววิ่งเต็มทั้งหน้าเหรียญหลังเหรียญเลยนะพี่เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับรายการต่อมาครับรายการนี้จะเป็น น่าจะเป็นเหรียญบาทน้ำมนต์นะพี่ของหลวงพ่อคูณนะครับ ดูครับต่อโค้ดตรงนี้ด้วยนะครับ ดูนะครับ ปี สอง ห้าห้าแปดนะครับสองห้าห้าแปดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ เอาไปห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อมาครับเป็นเหรียญดวงดีนะครับเป็นเหรียญหลวงหลวงปู่ศิลานะครับ รุ่นดวงดีนะครับดูนะครับ ครับเป็นเนื้อปากก้านะครับลงยาแดงคุยพื้นหน้ากากทองทิพย์นะครับ โอ้โหสวยจัดนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับดูนะครับ ต่อโค้ดชัดเจนเลยนะครับ เอาไปหกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาท รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญพญาพาลีนะครับโอ้โหเป็นงานหน้ากากด้วยนะพี่ดูนะครับ ดูครับ เลขโค้ดหกอะไรนะ หกหนึ่งศูนย์นะครับหกหนึ่งศูนย์นะครับดูนะครับสวยเดิมแบบนี้เลยพี่เป็นเหรียญ อ่าดูครับต่อโค้ดอย่างนี้นะครับพญาพาลีนะครับ ดูนะครับสวยเดิมแบบนี้เลยพี่ดูนะครับ เป็นงานหน้ากากทองทิพย์นะพี่เอาไปหกร้อยบาทนะครับต่อมาครับต่อมารายการสุดท้ายแล้วพี่ท้ายสุดสุดท้ายแล้วนะครับ ดูนะครับ เป็นพระปิดตานะพี่พร้อมกล่องทุกกล่องเลยพี่เป็นปิดตานะครับ ปิดตามหาลาภนะพี่เป็นงานหน้ากากแบบนี้เลยพี่ เขาบอกว่าเอ๊ะหน้ากากถอดได้หรือเปล่าพี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เจ้าของก็บอกหน้ากากถอดได้ <laughs> ดูครับรุ่นเมตตานะครับ รุ่นเมตตานะครับ สวยเดิมแบบนี้พี่สวยเดิมแบบนี้เลยครับ ของหลวงปู่ศิลานะครับ เอาไป หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะครับอ่าหมดแล้วพี่ หมดแล้วนะพี่พี่ท่านใดสนใจรายการไหนโทรเบอร์นี้เลยนะครับศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้านะครับหรือทัก ไอ ดี line ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้านะครับชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนก็โทรกันมาได้เลยนะครับ ราคาแบ่งปันทุกองค์เลยครับ